วันนี้จะพามาดู พืชที่ขึ้นริมรั้วนะคะ ฟักทองค่ะ ลูกสวยมาก ลูกที่สองค่ะ อุ๊ยนี่ลูกนึง เห็นไหมคะ ลูกใหญ่แล้วก็สมบูรณ์มาก อันนี้เราไม่ได้ปลูกเองนะคะ เขาขึ้นเองตามธรรมชาติ เห็นไหมคะ ดอกนี้ใหญ่มาก อืม อันนี้ก็กำลังออกดอก ถือว่าเยอะมากนะคะ ก็จะมีดอกอัญชันเกิดแซมขึ้นมาด้วยนะคะ พอมันมีดอกมากๆ เราก็จะเก็บไปคั้นเอาน้ำ แล้วก็ไปหุงข้าว เม็ดข้าวก็จะออกมาเป็นสีสวยเลยทีเดียวค่ะ ทุกๆวันก็ จะออกมาเดินออกมาดู มันทำให้เรามีความสุข ได้เห็น ใบไม้สีเขียว ได้เห็นพืชผัก สวยงาม พืชผักสวนครัวปลูกทิ้งไว้ ก็ได้เก็บมาทำอาหาร ประหยัดไปในตัวค่ะ พื้นที่ที่ใช้ปลูก พืชผักสวนครัว ไม่ต้องเยอะค่ะ ใช้กระถางแทนก็ได้ ปลูกไว้มีประโยชน์มากๆ ได้ไปทำอาหาร ได้ความสุข ที่ได้เห็นเขาเติบโต ดูสิคะ ดอกใหญ่แล้วก็สมบูรณ์มาก อืม ออกลูกมาแล้ว ขอบคุณที่รับชมคลิปค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ